ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็เรียกว่ามีหลากหลายประเด็นทีเดียวครับที่คุณผู้ฟังนั้นให้การติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวันฉัตรมงคลนะครับวันนี้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของวันแรงงานที่ผ่านมานะครับมีบรรยากาศอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเรื่องของผลสำรวจต่างๆนะครับเรื่องของบรรยากาศการหาเสียงเรื่องของผลโพลเรื่องของการเลือกตั้งนะครับเจเนอเรชันต่างๆในการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเรื่องของใกล้เลือกตั้งแล้วตอนนี้เนี่ยแหมเขาเรียกว่ามีการหาเสียงออกรถออกชาติแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงแสดงความยินดีนะครับกับลูกชายที่เพิ่งจะคลอดมานะครับสำหรับคุณอุ้งอิงด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนั้นประเด็นเรื่องของน้ำมันดีเซลที่แม่นานๆจะลดสักทีตอนนี้ลดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของประเทศซูดานด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปร่วมพูดคุยกันครับกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังนะครับ
ครับวันนี้หลากหลายรสชาติหลากหลายประเด็นนะครับอาจารย์ครับทั้งเรื่องราวของวันสำคัญเรื่องราวของบรรยากาศการเลือกตั้งเรื่องราวที่คนไทยยิ้มออกน้ำมันลดราคานะครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 หลากหลายเรื่องเลยเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการนะครับ
ครับ
เนื่องด้วยเป็นวันฉัตรมงคลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ตรงกับวันนี้วันที่สี่พฤษภาคม ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศชาติบ้านเราเนี่ยนะครับ เป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบของราชวงศ์จักรีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีฉัตรมงคล ทั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการกระทำวันบรมราชาภิเษกในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้มีการกล่าวถึงเนี่ยก็อยากที่จะเตือนพี่น้องประชาชนว่าเป็นวันที่มีความสำคัญเน้นย้ำนะครับ วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งรัชกาลที่สิบเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ
ครับ
สี่ พฤษภาคมทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีที่น่าจะขึ้นเป็นปีที่สี่
ครับ
และจะขึ้นเป็นปีที่ห้าในปีถัดไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันอย่างไรก็ตามปีนี้พระองค์ท่านก็ของดจัดงานวันฉัตรมงคลนะครับด้วยเหตุที่ว่าพระองค์ท่านนั้นเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามแห่งประเทศอังกฤษที่กรุงลอนดอนระหว่างวันที่สามก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเนี่ยนะครับก็เดินทางก็งดในการจัดงานวันฉัตรมงคลนะครับในปีนี้นะครับก็ถือว่าก็มีการงดกันอย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับก็ถือว่าเอาละก็คนไทยก็ได้หยุดยาวทั้งวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็คงจะต้องเดินตรงเดินทางกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของราคาน้ำมันที่ลดกันเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ถอยหลังฉากกันไปก่อนจะพูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองผมว่าวันแรงงานแห่งชาติในวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งเป็นวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เรียกว่ามีการกล่าวแถลงในเรื่องของให้ความสำคัญกับแรงงานถามว่าวันนั้นเนี่ยก็มีทั้งผู้สนับสนุนในเรื่องรัฐบาลและผู้ที่ออกมามีการเรียกร้องไม่ได้ต่อต้านเนี่ยนะครับออกมาเรียกร้องเรียกร้องกันเนี่ยนะครับมีผลสำรวจในเรื่องของบรรดาแรงงแรงงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็มีรายงานครับอนาคตของการจ้างงานซึ่งก็มีการสร้างงานจะพยายามที่จะให้เกิดขึ้น
ครับ
หกสิบเก้า ล้านตำแหน่ง และก็จะมีการกำจัดการจ้างงานไปเนี่ย แปดสิบสาม ล้านตำแหน่งภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับหรืออีกห้าปีข้างหน้า
ครับ
ก็จะทำให้อัตราการจ้างงานลดลงครับคุณสิทธิชัยครับจากปัจจุบันนี้ราว สองเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับจากการสำรวจของรายงานเนี่ยบอกข้อมูลจากบริษัทต่างๆเนี่ยแปดร้อยแห่งที่จ้างงานพนักงานกว่า สิบเอ็ด ล้านคนจะใช้ชุดข้อมูลการจ้างงานเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านงานเนี่ยนะครับ
ครับ
บทสรุปรายงานชี้ชัดเลยว่าเทคโนโลยีและการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลเนี่ยก็คือใช้หุ่นยนต์มากยิ่งขึ้นจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักทั้งในเรื่องของการสร้างงานและการกำจัดตำแหน่งไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ
ประเด็นสำคัญที่เพิ่มเติมมาเนี่ยมันก็ในเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็หุ่นยนต์และก็ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคของดิจิทัลมากยิ่งขึ้นและก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทุกประเทศทั่วทั้งโลกเนี่ยก็ทำให้ตลาดแรงงานไทยเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนยุคไปสู่ยุคที่เรียกว่า transformation management ก็คือเป็นการบริหารการปรับเปลี่ยนแปลง ตลาดแรงงานไปสู่อนาคตเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเรียกว่าพัฒนาเรื่องของทักษะแล้วก็
ครับ
up skill แล้วก็ re skill ทักษะในเรื่องการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงงทำงานให้มีการเพิ่มทักษะในการเรียนรู้ในการที่จะบังคับหุ่นยนต์หุ่นยนต์หรือก็ต้องเรียนตามตรงนะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนอาชีพอาชีพกันในการพัฒนาเรื่องไปเปิดภัตตาคารร้านอาหารหรือไปเปลี่ยนอาชีพอาชีพกันหรือไปพัฒนาทักษะที่จะไปต้องมีการบังคับหุ่นยนต์ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฉะนั้นตำแหน่งที่จะถูกลดบทบาทอย่างรวดเร็วที่สุดก็คือตำแหน่งอะไรรู้ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
ตำแหน่งเลขานุการตำแหน่งเสมียนตำแหน่งพนักงานธนาคารตำแหน่งแคชเชียร์และก็จะต้องใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาทดแทนได้อย่างผมไปที่ประเทศญี่ปุ่นมาเมื่อประมาณสักเกือบเดือนที่ผ่านมาคุณสุทธิชัย
อื ม ครับ
เชื่อไหมครับว่าผมผ่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจะไม่มีเจ้าหน้าที่มานั่งที่เคาน์เตอร์แล้วนะครับใช้พาสปอร์ตเนี่ยแปะที่เครื่องแล้วเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะแปะที่เครื่องเขาจะมีกล้องส่องหน้าเราเนี่ยแล้วก็พอไฟเขียวปุ๊บเขาบอกผ่านได้เราผ่านไปเลยก็แสดงว่าไม่ต้องใช้คนแล้วใช้หุ่นยนต์อัตโนมัติเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างมากในเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
transformation management นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการบริหารการจัดการที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็จะต้องมีการปฏิบัติงานเนี่ยให้พร้อมกันตามข้อเรียกร้องของวันแรงงานทั้งเจ็ดข้อก็คือยกตัวอย่างนะครับเจ็ดข้อเนี่ยก็คือ
ครับ
ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยต้องรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศคือ ไอ แอล โอ คือ International Labour Organization ต้องรองรับมันเป็นอนุสัญญาเนี่ยนะครับทั่วทั้งโลกเลยและจะต้องมีการรัฐบาลตราพระราชบัญญัติประกาศเป็นกฎกระทรวงให้มีการจัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงเพื่อเป็นหลักประกันในการทำงานของลูกจ้างและต้องมีการปฏิรูปแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประกันสังคม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการจัดสร้างโรงพยาบาลประกันสังคมจัดตั้งธนาคารแรงงานต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีการให้กระทรวงแรงงานเนี่ยแต่งตั้งคณะทำงานติดตามข้อเรียกร้องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะต้องมีการประชุมเพื่อติดตามผลงานเนี่ยทุกๆสองเดือนประเด็นสำคัญที่ผมพูดถึงว่าในเรื่องของอนุสัญญาตามข้อเรียกร้องเนี่ยทั้งเจ็ดข้อเนี่ยเพราะว่านโยบายของทุกพรรคการเมืองเนี่ยที่ออกมาขณะนี้เนี่ยนะครับในช่วงหาเสียงเนี่ย
ครับ
คุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังได้โปรดสังเกตว่าแต่ละพรรคเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งมีสองสามพรรคเนี่ยก็จะออกมาว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทภายในห้าปีขออนุญาตไม่เอ่ยนามซึ่งทุกท่านก็ทราบดีและบางพรรคก็บอกว่าจะให้
ครับ
สี่ ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย
ครับ
ถามว่ามีการศึกษาไหมว่าเป็นไปตามอนุสนธิสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยเมื่อมีการสัญญาแล้วเมื่อเข้ามาเป็นฝ่ายบริหารหรือมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยต้องทำตามอนุสัญญาขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือไม่อย่างไรอันเนี้ยจะต้องเรียกว่าทำตามคำมั่นสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีเพียงสองพรรคเท่านั้นเองแต่ส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะฮะคือแต่ละพรรคเนี่ยมีนโยบายขึ้นมาเนี่ยต้องทำให้ได้นะฮะแล้วก็มันมีอีกหลากหลายนโยบายที่มีการหาเสียงไม่ใช่นโยบายขายฝันครับ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวแรงงานเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังมองอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะเลือกใครดีก็ต้องใช้เขาเรียกว่าความที่ตัวเองเนี่ยนะฮะต้องติดตามนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองเป็นอย่างดีด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลหอการค้าไทยโพลหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยทั้งซุปเปอร์โพลอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าในขณะนี้ในแต่ละพรรคเนี่ยก็ถือว่าหัวหน้าพรรคทั้งหลายหรือที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยชีพจรลงเท้าทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะอย่างวันอังคารที่ผ่านมาไม่ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านขึ้นไปเชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
รู้ไหมฮะคุณสิทธิชัยท่านบอกว่าไม่ต้องเรียกลุงตู่ให้เรียกพี่ให้เรียกพี่ตู่ก็แล้วกันนะฮะท่านก็พยายามลดวัยของท่านขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวนี้บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายก็เรียกลุงตู่ว่าพี่ตู่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็เรียกพี่ตู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ลงไปที่จังหวัดชลบุรีเมื่อสองวันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้ท่านก็ลงไปสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไม่รู้ลงไปไหนกันเก็บจนผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใครต่อใครก็ลงพื้นที่เป็นชีพจรลงเท้ากันเลยจนผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการปกติธรรมดาครับก็ยังใช้ระบบเดิมๆในการลงพื้นที่หาเสียงและช่วยในบรรดาสสเขตทั้งหลายเนี่ยในการหาเสียงทั้งสสเขตและก็ในบรรดาพรรคต่างๆแต่ประเด็นของโพลเนี่ยในการสำรวจความคิดเห็นประชาชนเนี่ยถามว่าวันนี้ในแต่ละพรรคเนี่ยนะครับในการสำรวจของแต่ละสำนักการสำรวจเนี่ยบอกว่าในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองในเรื่องนโยบายแจกเงินแจกทองแจกสวัสดิการต่างๆอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าในแต่ละพรรคเนี่ยใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีความสนอกสนใจแต่ก็บอกว่าในการหาเสียงนโยบายแจกเงินสวัสดิการต่างๆแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็พบว่า
ครับ
ร้อยละประมาณเกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะบอกไม่ทราบเลย
ครับ
นะครับว่าเอาเงินเอาทองมาจากไหนและไม่เคยทดลองคำนวณเลยและก็บอกว่าที่ทราบเนี่ยเพียงเกือบเกือบจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีการชี้แจงแถลงไขซึ่งท่านเศรษฐพุทธเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ว่าแบงก์ชาติเราเนี่ยบอกว่าแต่ละพรรคเนี่ยใช้เงินเนี่ยน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านบาทแทบจะทุกพรรคและหรือมากกว่านั้น หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทแต่ละพรรคเลยเนี่ย
ครับ
ถามว่าเมื่อมีการหาเสียงมากมายขนาดนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนตามตรงว่าโอ้โหใช้เงินมาจากไหนในการที่มาหาเสียงและเมื่อมาหาเสียงแล้วเนี่ยถามว่าเอาเงินทุนมาจากไหนและเมื่อมาบริหารชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยสมมติมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเงินต่างๆที่เอามาหาเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
จะถอนทุนหรือไม่ต้องอธิบายต้องชี้แจงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อกกต.อันเนี้ยผมอยากให้กกต.เนี่ยมีความแม่นยำในการชี้แจงและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมีการสำรวจเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จากในเรื่องของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณ ห้าสิบสอง กว่าล้านคนนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจากประชากร เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ย ห้าสิบสอง ล้านคนคุณสิทธิชัยครับ
ครับ
ถ้าเอา generation ของ Z หรือ C เนี่ยก็คืออายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีเนี่ย
อืม
ประมาณ สิบสองถึงสิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
Generation Y ก็คือ ยี่สิบหกถึงสี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Generation X สี่สิบสองถึงห้าสิบเจ็ด ปีมากที่สุดเลยนะครับสามสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยุค Baby Boomer คือยุคของผมเนี่ยละห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบหก
อืม ครับ
ปีเนี่ย
ครับ
ยี่สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และ
อืม
ใน Generation ที่ Silent คือกลุ่มเป็นพลังเงียบเนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับกลุ่มที่เป็นยุค Baby Boomer เนี่ย ยี่สิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และยุคที่ Silent Majority เนี่ยก็คือ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเอาไปบวกกับ Generation X เนี่ย สี่สิบสองถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติว่ากลุ่มที่เป็นทั้ง X Baby Boomer กับ Silent เนี่ย Majority เนี่ยผมว่าเกือบจะทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบถ้าเป็นพลังเงียบเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
สมมุติว่าเป็นพลังเงียบใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเลือกพรรคไหนและยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกสสเขตไหนดังนั้นเนี่ยเหลืออีกสิบกว่าวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
พลังเงียบเนี่ยอาจจะหักปากกาเซียนที่มีการสำรวจว่าพรรคนั้นจะได้สสมากที่สุดนายนั่นนายนี่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมค่อนข้างวิเคราะห์นะครับอันนี้ผมก็เป็นจิ้งจกตัวเล็กๆที่ผมก็พูดมาโดยตลอดเนี่ย
อืม <chuckles> ครับ
เฝ้าการเมืองมาหลายสิบปีเนี่ยอาจจะหักปากกาเซียนก็ได้ เพราะพลังเงียบเนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะพลิกโผก็ได้ในเรื่องของการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตามตรงเนี่ยผมก็ศึกษาจากบรรดานักวิชาการปรมาจารย์โหราจารย์จากทางการเมืองเนี่ยเฝ้าติดตามการเมืองมาหลายปีเนี่ยและทุกครั้งเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ยหักปากกาเซียนมาหลายครั้งแล้วนะครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าในเรื่องการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ยบางทีสำนักแต่ละสำนักเนี่ยมันก็เรียกว่าบางคนนั่งร้องไห้เลยนะฮะถึงเรื่องของเรียกว่าถ้าไปเชื่อมันอาจจะไม่ได้ชี้นำถึงเรื่องของความรู้สึกของประชาชนขึ้นมาได้นะครับบางทีอาจจะชี้ไปผิดถูกๆก็เป็นได้อันนั้นเราก็ว่ากันเนี่ยนะฮะเหลืออีกสิบกว่าวันอยากให้ท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยได้โปรดพิจารณาถึงเรื่องพฤติกรรมถึงเรื่องแต่ละการหาเสียงต่างๆและอย่าให้แต่ละสำนักโพลต่างๆเนี่ยมาชี้นำของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้มาคุยถึงเรื่องปิดสี่ห้าวันแล้ววันที่สิบเจ็ดน่าจะอีกประมาณอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นวันพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าพิธีพืชมงคลเนี่ยก็เป็นวันหยุดราชการก็เดือนนี้ก็มีวันหยุดราชการอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทางสำนักกองทุนพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็บอกว่ามีมตินะครับเมื่อปลายเดือนเมษายนเนี่ยปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
ครับ
จากเดิมราคาสามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์เนี่ยเป็นสามสิบสองบาทสี่สิบสี่สตางค์
ครับ
นะครับก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยซึ่งมีส่วนอย่างมากในการขนส่งรถบรรทุกบรรทุกต่างๆทั่วไปทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็ทำให้เรียกว่าราคาน้ำมันน้ำมันเนี่ยก็ลดลงอย่างมากทีเดียว
ครับ อื
ก็เรียกว่าเอาละครับก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเดินทงเดินทางในช่วงของเรียกว่าปิด
ม
สาม สี่ ห้า วันตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืมครับ
และก็ขอแสดงความยินดีครับกับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและครอบครัวที่คลอดบุตรชายนะครับหลานชายให้กับคุณทักษิณชินวัตรนะครับชื่อเด็กชายพฤกษาสินสุขสวัสดิ์หรือชื่อเล่นว่าชื่อคุณทาสินแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อวานนี้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งได้ออกมาแถลงการนะครับที่โรงพยาบาลพระรามเก้าพร้อมด้วยสามีนะครับบอกว่ารู้สึกว่าท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน
อืม
นะครับบอกก็เอาละก็ขอให้อยากให้คุณพ่อนะครับซึ่งเป็นคุณตาเนี่ยซึ่งเป็นหลานคนที่เจ็ดอยากจะกลับมาเลี้ยงหลานส่วนจะกลับมาวิธีใดอย่างไรเนี่ยก็สุดจะแล้วแต่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรที่มีหลานคนที่เจ็ดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอาละนะครับในโค้งสุดท้ายตรงนี้เนี่ยนะครับเหลืออีกเพียง ไม่ถึงสิบกว่าวันเนี่ยนะครับกกต.ก็บอกว่าผู้จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยถ้าไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันอาทิตย์หน้าสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็ต้องมีสัญชาติไทยนะครับแต่มีสัญชาติไทยโดยมีการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีอายุต้องไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับและต้องเป็นบุคคลที่เกิดก่อนวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดและต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันอันนี้ชัดเจนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
และก็ผู้มีลักษณะต้องห้ามให้ไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือบรรดาภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชหรือผู้ที่อยู่ในระหว่างการถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งคนที่ต้องถูกจำคุกคุมขังหรือโดนหมายศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายคนที่วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนี่ห้ามไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเด็ดขาดนี่นะครับก็ถือว่าเอาละครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไป
ครับ ครับ
ทีนี้สุดท้ายสุดจริงๆสงครามที่ซูดานใครจะไปคิดนะครับว่ามันจะเกิดสงครามกลางเมืองกันก็ยังเรียกว่าห้ำหั่นกันตูมตามตูมตามกันพอสมควรรู้สึกว่ากองทัพอากาศเนี่ยก็ได้ขนคนไทยนักเรียนไทยแล้วก็คนไทยที่ไปแต่งงานกับชาวซูดานหรือคนไทยที่ไปทำงานที่ประเทศซูดานเนี่ยก็เรียกว่าขนคนกลับมา
อืม ครับ อืม
เยอะทีเดียวนะครับบางพรรคเขาบอกว่าไม่ต้องการทหารแล้วแต่ผมก็เห็นเวลาเกิดภัยแล้งไฟไหม้หรือน้ำท่วมทีไรผมก็เห็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเข้าไปช่วยไปช่วยทุกทีเลยเนี่ยนะฮะเห็นบอกจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ต้องการกองทัพแล้วก็ดูว่าโซเชียลมีดงมีเดียทีไรก็บรรดาทหารเกณฑ์ทั้งหลายหรือทหารที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนก็ออกมาบอกเนี่ยเราก็รักศักดิ์ศรีในการเป็นทหารเนี่ยนะครับก็อยากที่จะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังว่าเราจำเป็นต้องมีกองทัพครับเพื่อมาเป็นเรียกว่ารักษาความมั่นคงรักษาความ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ปลอดภัยรักษาสารทุกข์สุขดิบของบรรดาคนไทยที่อยู่แนวหลังเนี่ยนะครับเรายังต้องการอยู่ผมเองรับสารภาพเลยเนี่ยครับผมไม่ได้ทำงานให้กองทัพแต่ผมต้องบอกเลยตรงๆว่าเรายังต้องการทหารเพื่อเป็นเรียกว่าแนวสกัดกั้นเป็นรั้วของชาติในการป้องกันทหารตำรวจต้องมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมยังต้องการทหารให้เป็นรั้วของชาติในการที่จะดูแลความสงบสุขและความมั่นคงของชาติบ้านเมืองครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ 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 แหม ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยความมั่นคงเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามาจากเรื่องราวของการที่ทหารเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ต่างๆ อยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดน
อืม
พื้นที่ชายขอบนะฮะ
อยู่ในที่อยู่ในที่กันดารด้วยนะครับไม่ได้อยู่ในบ้านหรูติดแอร์นะฮะ
ครับ ครับ
บางทียังต้องกางเต็นท์อยู่ในป่าอยู่ในดงเนี่ยนะฮะยังเรียกว่า ยังเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองแท้ๆเลยครับ
อืม ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทหารไม่ไปอยู่แล้วใครจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็ต้องให้ความยุติธรรม
ถูกต้องครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของความสำคัญด้วยว่าทำไมต้องมีทุกประเทศในโลกเนี่ยนะครับ ก็มีกองทัพทั้งหมดนะครับอาจารย์
มีครับมีครับถูกต้องครับ
ครับ ก็เป็นประเด็นต่างๆที่ร่วมพูดคุยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะครับ ที่ร่วมพูดคุยนะครับ แล้วก็ให้เรื่องราวดีๆที่มาติดตามกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน